สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมต้องพานุวัฒน์ครับ และน้อง
และ บิวชนัญญาค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นน้องบิวนี่เป็นสาวสวยอย่างมากนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาที่จังหวัดนครนายก
ใกล้
เราจะมาดูกิจกรรมช้างโมบายฟุตบอลคลินิก
ใช่ฮะ
ซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่ 9 แล้วน้องบิว
ใช่ฮะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศที่จังหวัดนครนายกคึกคักอย่างมากใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะนี่เด็กๆเริ่มมากันเยอะแล้ว แล้วเราก็ตื่นเต้นมากด้วยค่ะ
ตื่นเต้นนะ
ใช่เพิ่งเคยมาอะไรแบบนี้ครั้งแรก
ตื่นเต้นแทนน้องๆเลยนะ เพราะว่าเนี่ยทางช้างเนี่ยเขาได้จัดกิจกรรมแบบพิเศษเลยอ่ะคือแบบ
ใช่ค่ะ ใช่
ให้โอกาสเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ทักษะฟุตบอลขั้นพื้นฐานกับ
อืม
พวกสตาฟโค้ชระดับเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลย
อืมใกล้ชิดเลย
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนอกจากที่จะมีกิจกรรมเรื่องของจัดในส่วนของการสอนขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับฟุตบอลให้กับน้องๆก็เนี่ย
ใช่ค่ะ
คือทางช้างนะครับเขาก็แน่นอนก็มีมาตรการป้องกันเรื่องของไวรัสโควิด -19 เป็นอย่างดี
ใช
ก็คือจะให้ผู้สอนเนี่ยสวม
่
face shield
นี่ไปชิลแบบนี้เลยค่ะ
ตอนการฝึกสอนนะ
ใช
แล้วก็ลงทะเบียนเนี่ยคือวัดอุณหภูมิด้วยถ้าอุณหภูมิเกิน
่ อืม
37.5 กลับบ้านไป
ใช่อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะฮะ
เพราะว่าอันตราย ใช่ไหมเกินไหมเราเกินไหมเนี่ย
ใช่ ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินนะ
ไม่เกินค่ะ ปกติ
<laughs> เดี๋ยวน้องบิวกับผมน้องต้องเนี่ยจะพาไปดูบรรยากาศต่างๆจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน
ใช่
ติดตามกันได้ครับ
ติดตามเลยนะคะ
ครับผมในตอนนี้ผมกับน้องบิวนะครับก็อยู่ที่จุดลงทะเบียนที่ให้น้องๆเนี่ยลงทะเบียนก่อนที่จะไปฝึกฟุตบอลในช้างโมบายฟุตบอลคลินิกนี่ให้น้องบิว
ใช่ฮะ อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ดูหน่อยมีอะไรบ้างจุดลงทะเบียน
นี่ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเสื้อยืดแจกให้ด้วยแบบที่เราใส่กันตอนนี้นะคะ ให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานนี้ด้วย
จุดลงทะเบียนก็จะมีในส่วนของ
ใช่ค่ะ
QR code แล้วก็มีแบบว่าตรวจอะไรต่างๆแล้วก็มีบูธผู้สนับสนุนใจดีมีอะไรบ้างน้องบิว
นี่ ใช่นี่มีเครื่องเขียนนะคะอุดมพาณิชย์ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีนี่ยูโรเค้กนะคะ
แล้วก็นี่มี
นี่เมจิค่ะ
ซีเพมิจิครับผมแล้วก็ขาดไม่ได้เลยเครื่องดื่มตาช้าง
ใช่แล้วนั่นคือขาดไม่ได้จริงๆ
น้ำดื่มตาช้างนี่ต้องบอกว่า สำคัญเลย
ใช่ค่ะ
เหนื่อยๆก็ต้องดื่มนะใช่ไหม
ใช่เนาะนิดนึงจิตใจได้สดชื่นนิดนึง
<laughs> ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไปดูกิจกรรมต้องบอกว่าเป็นการสอนทักษะขั้นพื้นฐานให้กับน้องๆทั้งการเลี้ยงการยิงประตู
ใช่ ใช่อืม
แล้วก็การเล่นแบบ small size เดี๋ยวให้น้องบิวนี่ไปโชว์ทักษะตาม
อืม ใช่เดี๋ยวเราจะไปแจมกับน้องๆด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต้องด้วย
ไหวไหม ไหวไหม
ไหวไหวเราไหวอยู่แล้ว แต่น้องๆจะไหวหรือเปล่า
เรียกพี่ดูไปเรียกน้องต้องเหมือนเดิม
น้อง น้องต้อง <laughs> ไม่ได้ดิพี่
เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันเลยครับ
ใช่ค่ะ
แน่นอนครับกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีนะครับวันนี้ครับอยู่กับคุณดนุวัฒน์ครับผู้จัดการออนเทรดไทยเบฟศูนย์ปราจีนบุรีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมให้พูดถึงต้องบอกว่าจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้หน่อยครับช้างโมบายฟุตบอลคลินิกครับ
สำหรับกิจกรรมช้างฟุตบอลโมบาย คลินิกของช้างเนี่ยนะครับก็เราทำมาในปีนี้เราตั้งใจว่าทำทั้งหมด7ครั้งนะครับส่วนครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครับ
ครับผม ครับ
ก็จริงๆแล้วจุดประสงค์อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้มีการมาฝึกฟุตบอลกับนักฟุตบอลอาชีพนะครับโดยใช้แนวทางแล้วก็การเรียนรู้จริงๆเหมือนนักฟุตบอลจริงเลยนะฮะเพื่อให้
ครับ ครับผม
ค่ะ
เขาพัฒนาไปเป็นนักฟุตบอลในอาชีพต่อไป
คิดว่าผลการตอบรับของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างคะมีเด็กเข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะไหมคะ
สำหรับวันนี้ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วน้องๆสนใจมาเยอะเลยนะฮะแต่ว่าวัน
ครับ
อืมค่ะ
นี้ด้วยเราควบคุมมาตรการนะครับก็จะลดอยู่ประมาณสัก150
ค่ะ
คนนะฮะ
อืม
แต่ทั้งนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมในครั้งต่อไปน้องๆก็สามารถติดตามแล้วก็ไปร่วมสนุกไปร่วมเรียนรู้กันได้นะครับ
อืมค่ะ
ครับผมเดี๋ยวสุดท้ายให้พี่ดนุวัฒน์ฝากถึงกิจกรรมช้างโมบายฟุตบอลคลินิกหน่อยในสนามต่อๆไปหรือกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยจะมีขึ้นอะไรยังไงครับผม
ครับผม ครับก็ฝากติดตามนะครับในช้างฟุตบอลคลินิกนะครับก็เราจะทำให้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็จะทำให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ทักษะที่ถูกต้องในการเล่นฟุตบอลต่อไปครับผม
ขอบคุณไทยเวฟที่ไม่ให้เราฝึกฟุตบอล
นำกิจกรรมดีๆมาให้พวกเราได้ฝึกฝนได้พัฒนาครับ
ขอบคุณครับ